ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผมวันนี้วันอะไรแล้ววันศุกร์แล้วนะครับผม <laughs> เรามาเก็บ quest นะครับผมงานวิจัยนะครับครบรอบนะครับหกปีอ่าหกปีโปเกมอนโกกันต่อนะครับผมอ่า Stardust รางวัลนี้นะครับก็คือพา buddy เดินหนึ่งกิโลเมตรใช่ไหมครับอ่ะเดินเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าได้ candy จาก buddy ก็ไม่รู้นะครับผมแล้วคราวนี้ก็จะเป็นโอ้โหนี่ครับ อ่าเล่นกับคู่หูไม่ยากครับป้อนของว่างถ่ายภาพคู่หูคุณไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวไปจัดการเลยนะครับอ่ะป้อนของว่างก่อนแล้วกันนะ ก็ไม่น่าจะยากเย็นอะไรนะครับผม อ่าเรียบร้อยครับป้อนครบสามครั้งแล้วนะครับก็ไปครับหนึ่งภารกิจนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับถ่ายภาพนะถ่ายภาพเดี๋ยวเราไปถ่ายภาพคู่หูกันนะครับผม เล่นด้วยแล้วก็ถ่ายภาพด้วยนะครับเดี๋ยวดูเจ้าปิกาจูว่า มันจะไปอยู่ตรงไหนนะเออนะครับผมตกลงก่อนนะเอาละครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าที่ทำงานผมเนี่ยจะรกขนาดไหนเอ่ย ดึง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 อ่านะครับเจ้าปิกาจูมาแล้วนะโอ้ไปไกลจังครับเล่นก่อนนะครับเล่นก่อนลูบหัวนิดนึงนะครับผม โอเคครับงานวิจัยเสร็จสิ้นถ่ายภาพอีกสักสองครั้งนะก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาละครับ พุ่งปิ้งมาแล้วอ่าเจ้าปิกาจูมาแล้วครับ แล้วก็ quest เนี่ยครับผ่านไปสามแล้วนะครับหัวใจที่ได้มานะครับได้มาทั้งหมดสี่อ่าสามหัวใจแล้วนะครับ battle นะครับโดยใช้โปเกมอนคู่หูในระหว่าง battle นะเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปทำการ battle กันเลยนะครับไป อ่า battle กับใครดีล่ะครับเนี่ยโอ้ ก็ battle กับตัวเองเนี่ยแหละครับง่ายที่สุดนะอ่านะครับหรือไม่ต้องก็ได้นะเดี๋ยวผมลองไป battle กับหัวหน้าทีมนะ อ่านะครับ นี่นี่เลยหัวหน้าทีมเราเลยครับได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองดูนะ ปิกาจูนะครับ หาเจ้าปิกาจูก่อนนะอ่านะครับ battle นะครับไม่ต้องแพ้ไม่ต้องชนะก็ได้มั้งครับ น่าจะได้หมดนะผมว่านะเออนะครับ ปิกาชู คาชูอ่า เอ่อ เดี๋ยว buddy มันอยู่ไหนนี่ไงครับเอาปิกาจูลงหมดเลย จัดไปเลยครับมา ดูซิว่าได้หรือเปล่านะครับ battle กับหัวหน้าทีมนะ เอาละครับลองดูนะครับผม จะชนะหรือไม่ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวตัดไปย่อๆให้เพื่อนรับชมเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับ ก็กดยอมแพ้ออกมานะครับเมื่อสักครู่นี้ธาตุไฟฟ้าสู้ธาตุไฟไม่ค่อยจะได้แล้วครับผม <laughs> ก็เรียบร้อยครับสู้กับหัวหน้าทีมก็ได้นะนี่ครับงานวิจัยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้มาสี่หัวใจแล้วนะครับแล้วทำยังไงถึงจะได้อีกหนึ่งหัวใจเอ่ยทำอย่างไรทำอย่างไรนะครับ ทำอย่างไรดีนะเออนะครับเดี๋ยว ก็ไม่ยากเลยครับอีกหนึ่งหัวใจครับเปลี่ยน buddy ไปเลยนะอืมนะครับผมสลับคู่หูนะครับผมใช่นะอ่า ก็สลับจากเจ้าปิกาจูเป็นตัวอะไรก็ได้ครับที่เราอยากจะสลับนะครับเอา ซี พี สูงๆแล้วกันนะก๊อตมืดมาโอเค นะครับผม ง่ายๆนะครับก็สลับคู่หูไปเลยนะหัวใจอย่างนี้ครับตัวนี้ก็มีหัวใจมาแล้วหนึ่งดวงนะ ก็ เล่นกับเขาหน่อยละกันนะครับผมอ่าแล้วก็ป้อนของว่างแบบด่วนนะก็ได้นะครับ ไม่ได้อยู่ในแผนที่เท่านั้นอ๋อแล้วครับเดี๋ยวดูก่อนนะ ตอนนี้คู่หูผมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ในแผนที่นะเออนะครับเปลี่ยนตัวแล้วนะเออนะเมื่อกี้มันยังอาจจะค้างใน อ่า มันคิดว่าเป็นปิกาจูอยู่หรือเปล่านะครับเมื่อสักครู่นี้นะเออนะครับผมเอาละครับไปครับย่อๆกันครับ เรียบร้อยครับไฮเบอร์รี่ครบแล้วก็รับไปอีกหนึ่งหัวใจครับตอนนี้เจ้า บังกิลัสของผมก็จะมาเดินนะครับผมเจ้าก๊อตมืดเนี่ยนะครับ ได้หัวใจมาครบแล้วนะทั้งหมดนี่ครับอีเวนต์นะครับใน quest wave ที่สองนะ ไปดูกันต่อครับว่าใน wave ที่สองเนี่ยจะได้อะไรหลังจากที่รอบที่แล้วเราได้พิคาชูนะครับร้อยมาแล้วนะโอ้โห ใน wave ที่สองครับ quest เล็กได้ อีวุยนะครับผม น่าจะได้เลยนะปึ้งปังนะครับเดี๋ยวไปดู quest ใหญ่กันดีกว่าว่าได้อะไรนะครับ เอาละครับ quest ใหญ่น่าจะเป็นลิซาดอนหรือเปล่าน่าจะยังนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรมาให้นะลองดูก่อนนะครับมา เป็นฮิโตคังเงะก่อนนะครับอาจจะค่อยๆไล่ไปนะสุดท้ายน่าจะเป็นลิซาดอนนะครับน่าจะนะผมเดาเอานะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับอ่า quest กันแล้วก็ไปทำภารกิจให้เสร็จสิ้นนะครับจะได้ได้ตัวมาเพิ่มนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ quest ที่หนึ่งนะครับได้ปิกาจู quest ที่สองได้ฮิโตคังเงะใส่หมวก นะครับฉลองครบรอบหกปีนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ กับเจ้าฮิโตคังเงะตัวนี้ครับผมแหมไม่สวยเลยนึกว่าจะได้ร้อยอีก สวัสดีครับ